ตายตาย น้องๆของเรานะคะ
มีคนโกอินเตอร์ด้วยนะ
ถูกต้องคุณเห็นไหมบอกแล้วว่าผ่านโรงเรียน Academy Fantasia ของเราไปนี่ก็จะมีผลงานมากมายนะคะ
ครับ อืม
เนี่ยไปลุ้นกันไหมอะคุณว่าใครนะ จะได้มีผลงานอินเตอร์นะอย่างที่บอกไปครั้งนี้นะคะ
เออ ครับ
มีมาอัปเดตงานของ 3 คนด้วยกันนะคะ3นักล่าฝันค่ะจาก AF นะคะ AF9 ก็มีน้องไอซ์นะคะ แล้วก็มีเทม
ครับ
แล้วก็ทาง BAF10 ด้วยนะคะ
อืม
อัปเดตผลงานกันหน่อยนี่เลยนะคะ เห็นหน้าค่าตากันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ค่ะไอซ์และก็เทมนะคะกำลังจะมีผลงานการแสดงให้แฟนๆได้ชมกันแล้วค่ะ ซึ่งหนุ่มเทมอย่างที่เราเคยรายงานข่าวไปนะคะเขาก็กำลังมีภาพยนตร์อินเตอร์ ชื่อว่า Skin Trade นะคะที่ได้ประกบคู่กับจ่าพนม และล่าสุดก็มีละครสยองขวัญเรื่องแรกในชีวิตด้วยนะคะ ด้านสาวไอซ์ก็มากับบทบาทนางร้ายค่ะ2เรื่องกันเลยทีเดียว แต่จะร้ายยังไงนะคะ ก็ต้องลองไปฟังจากสาวไอซ์ดูนะคะ ส่วนแชมป์ AF10 อย่างถังเบียร์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานการแสดง แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเดินหน้ากับงานเพลงอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
สำหรับเพลงของพวกเรา AF10 เนาะก็รักและขอบคุณแล้วก็เพลงส่วนตัวของถังเบียร์เพลงเดี่ยวสินะเพลงส่วนตัว เพลงเดี่ยวของถังเบียร์ครับโลกมันกลมเอาจริงๆถังเบียร์ก็มาสายร้องเพลงเนาะก็แบบตอนนี้ก็โฟกัสที่งานร้องเพลงก่อนครับส่วนงานละครนะถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ทำมันหรือว่าได้เล่นละครก็เป็นโอกาสที่ดีครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่นะครับ ก็ถ่ายหนังเรื่อง Skin Trade ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีละคร ปมหลอน ถ่ายทำก็ประมาณครึ่งเรื่องแล้วครับ ก็มันมากแอคชั่นวิ่งไล่กันทั้งเรื่อง <laughs> ครับผม อ๋ออันนี้คือเป็นอะไรที่มีความสุขมากครับ ขอให้ทั้งวันทั้งคืนก็ยังมีแรงครับอ๋อเรื่องใหม่ก็คือเป็นของละคร JSL ครับทำร่วมกับ True ครับ ก็ชื่อปมหลอนครับผม
เล่นเป็นปมหรือเล่นเป็นหลอน
ครับ ไม่ได้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าคืออะไร
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีละครค่ะทางช่อง True เหมือนกันค่ะ เรื่องมนเจตพูดค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นซีรีส์ทางช่องเดียวกันนะคะ เรื่องแสนดีค่ะ เรื่องนึงก็จะเป็นคนดีค่ะ อีกเรื่องนึงเป็นคนร้าย <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่ว่า character ก็จะคล้ายๆกันตรงที่จะเป็นสนุกสนุกเป็นคนตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะร้ายก็เป็นร้ายแบบตลกตลกต้อง